สวัสดีครับทุกคนนะฮะนานๆเจอกันทีนะครับติวเตอร์ชิมีของดีมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับอยากจะมาบอกเล่าครับมาอธิบายเรื่องโครงสร้างของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับแววๆมาท่านอาจารย์ส่งซิกมาแล้วใช่ไหมครับว่าปีนี้นะครับข้อกฎหมายแรงงานอาจจะออกตัวพรบแรงงานสัมพันธ์ ดังนั้นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจโครงสร้างตัวระบบของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ก่อนนะครับก็หลายๆคนนะครับห้ามพลาดคลิปนี้นะครับอยากให้ติดตามรับฟังนะและจะได้ไปเตรียมตัวท่องมาตราเตรียมตัวสอบนะครับวิชานี้ไม่ยากนะครับในส่วนของวันนี้นะครับที่ติวเตอร์เตรียมมาเนี่ยก็คือเรื่องของมาตรการแรงงานสัมพันธ์ครับโดยเฉพาะหัวข้อที่เป็นเรื่องที่ออกสอบบ่อยมากๆเลยนะครับเกือบ 100% จะอยู่ในหัวข้อส่วนนี้นะคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างครับนะสำคัญมากนะครับคลิปนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยสารภาพมาซะดียังไม่ได้เตรียมตัวอ่านหนังสือกฎหมายพิเศษใช่ไหมไม่เป็นไรนะครับติดตามรับฟังคลิปนี้นะโอเคครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับขออนุญาตขายของนิดหน่อยนะครับก็ทางเนติบัณฑิตก็เข้าสู่ครึ่งทางแล้วนะสัปดาห์ที่ 7 สัปดาห์ที่ 8 แล้วนะครับก็หลายคนถ้าเกิดยังไม่พร้อมนะครับเรายินดีแนะนำครับคอร์สยาวเนติบัณฑิต 1/74 นะครับสมัครเลยนะครับสมัครวันนี้นี่ได้ของแถมเต็มเลยนะครับคอร์สสรุปคอร์สเขียนต่อไปสอบได้เราเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า ถ้าถามในเรื่องของกฎหมายแรงงานนะครับตัวที่มันจะเอามาออกสอบมันมีอยู่4พรบถูกไหมหลายคนรู้กันดีนะครับ4พระราชบัญญัตินี้มีอะไรบ้างนะครับ1นะครับคือพรบคุ้มครองแรงงานพศ2541ครับ2พรบแรงงานสัมพันธ์พศ2518นะครับ3พรบเงินทดแทนพศ2537และก็ส่วนสุดท้ายนะครับพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาแรงงานพศ2522นะครับวันนี้นะครับที่จะนำมาเสนอก็จะเป็นเนื้อหาสาระสำคัญในส่วนของพรบแรงงานสัมพันธ์ครับเห็นไหมท่านอาจารย์ส่งซิกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวดูดีๆนะครับโอเคนะครับในส่วนของกฎหมายแรงงานข้อ 8 และในส่วนของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับถ้าอยากจะปูพื้นฐานและอธิบายให้เข้าใจง่ายดูคลิปนี้แล้วไปเตรียมตัวท่องตัวบทนะ นี่เลยครับอยากจะให้เรื่องเนี้ยมันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างครับ เรื่องกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับมันก็เป็นข้อขัดแย้งระหว่างฝั่งนายจ้างกับลูกจ้าง เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพการจ้างครับที่มีการทำข้อตกลงกันไว้มีบางฝ่ายอยากจะเปลี่ยนแปลงมันที่กระบวนการในการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเนี่ยมันมีขั้นตอนอยู่นะครับขั้นตอนตรงนี้ติ้งต่างว่าให้เป็นเหมือนการดู Netflix มีทั้งหมด 7 EP ครับปูพื้นฐานแบบนี้เลยนะครับมี 7 EP EP 1 ปฐมบทนะครับก็จะเป็นเรื่องของการยื่นข้อเรียกร้องเป็นหนังสือครับ EP ที่ 2 เรื่องของเจรจาข้อเรียกร้องครับ EP ที่ 3 ข้อพิพาทแรงงาน EP ที่ 4 พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับ EP ที่ 5 ดำเนินการไกล่เกลี่ย EP ที่ 6 ข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ แล้วก็ EP สุดท้ายครับ EP ที่7นะตอนอวสานของเราคือเรื่องของมาตรการแรงงานสัมพันธ์ครับ ตรงจุดนี้นะครับทุกคนต้องเรียงลำดับ EP ให้ถูกต้องนะครับย้ำนะครับต้องท่อง EP พวกนี้ให้ได้นะครับเพราะระบบในการออกข้อสอบเนี่ยมันถามเกี่ยวข้องกับระบบการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง แต่จะถามข้อกฎหมายใน EP ไหนค่อยว่ากัน ครับวันนี้เนี่ยครับติวเตอร์ก็จะพยายามปูพื้นฐานให้นะครับว่าถ้าเกิดข้อสอบจะออกเรื่องพวกนี้นะครับในการทำความเข้าใจหรือจัดระบบความคิดของเราในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับตั้งต้นแบบนี้ครับที่ แผนภาพอันนี้นะครับ Mind Mapping นะครับซีรีส์นะครับการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างนะครับเราบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามีทั้งหมด 7 EP ฉะนั้นถ้าเอา 7 EP มาต่อให้เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะครับมันจะได้ตามแผนภาพอันนี้นะครับบางนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ EP แรกใช่ไหมครับจะเป็นเรื่องของการยื่นข้อเรียกร้องเห็นไหมพอยื่นข้อเรียกร้องกันเสร็จปุ๊บนะครับมันจะนำมาสู่ EP ที่ 2 EP ที่ 2 ก็คือเรียกว่าการเจรจาข้อเรียกร้องครับ ถ้าฝั่งนายจ้างลูกจ้างนะครับตกลงกันได้นะครับเกี่ยวกับข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเนี่ยก็ทำไมครับมาทำเป็นหนังสือครับ ตกลงทำหนังสือใช้หลักของมาตรา 18 นะครับผลสุดท้ายของการตกลงกันได้เนี่ยครับมันก็จะเข้ามาสู่เป็นเรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างครับเดี๋ยวรายละเอียดใส่ให้อีกทีเอาหลักๆก่อนนะครับนี่คือเรื่องของ EP ที่2ที่ถ้าโผล่มาขึ้นถึง EP ที่ 3 แปลว่าอะไรแปลว่าการเจรจาข้อเรียกร้องเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้ครับนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยตกลงกันไม่ได้พอตกลงไม่ได้มันก็นำเนื้อเรื่องมาสู่ EP ที่ 3 คือ EP เรื่องของข้อพิพาทแรงงานครับ โอเคไหม EP ที่ 3 นะพอเป็นข้อพิพาทแรงงานเสร็จปุ๊บกระบวนการขั้นตอนนะครับเขาจะต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานประนอมข้อพิพาทก็จะเป็นเรื่องของ EP ที่ 4 ตรงจุดนี้ ค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆไล่ไปที่พอแจ้งเสร็จปุ๊บนะครับเจ้าพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานเนี่ยก็จะดำเนินการไกล่เกลี่ยก็จะเป็น EP ที่ 5 ถูกไหมครับซึ่งถ้าตกลงกันได้นะเจ้าพนักงานประนอมเนี่ยไกล่เกลี่ยและนายจ้างลูกจ้างโอเคยื่นข้อเรียกร้องกันมาตกลงกันได้ก็จะนำไปทำเป็นข้อตกลงเป็นหนังสือครับนี่นะครับตกลงเป็นหนังสือนะครับพอตกลงเป็นหนังสือก็จะใช้หลักของมาตรา 18 นะครับผลสุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันก็จะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่มีผลใช้บังคับวิ่งกลับมาตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้นะทีนี้ถ้ามันตกลงได้ก็จบที่ EP ที่ 5 ครับไม่มีอะไรประเด็นคือมันจบกันไม่ลงครับมันตกลงกันไม่ได้พอตกลงกันไม่ได้เสร็จปุ๊บตรงนี้สำคัญครับ จะเข้าสู่เนื้อหา EP ที่ 6 เขาเรียกว่าข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ครับมาจากการที่ดำเนินการไกล่เกลี่ยแล้วตกลงกันไม่ได้ถูกไหมครับพอเป็นข้อพิพาทแรงงานตกลงกันไม่ได้เสร็จปุ๊บนะครับจะเข้าสู่ตอนอวสานของซีรีส์เรื่องนี้ละนะครับก็จะเป็นเรื่องของ EP เรื่องมาตรการแรงงานสัมพันธ์ครับตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมเอาแหละกฎหมายแรงงานเขามีมาตรการครับในการกดดันแต่ละฝ่ายนะครับ มาตรการในการกดดันนะครับหลักๆมีอยู่3วิธีนะครับ1ปิดงานแม่งเลยใครปิดงานครับนายจ้างใช้วิธีการปิดงานกดดันลูกจ้างครับให้ยอมตามข้อตกลงครับหรืออาจจะมีการนัดหยุดงานครับนัดหยุดงานใครนัดหยุดงานครับฝั่งลูกจ้างครับลูกจ้างบอกว่าไม่ยอมตกลงใช่ไหมนายจ้างโอเคงั้นใช้มาตรการแรงงานสัมพันธ์นัดหยุดงาน เพราะในการนัดหยุดงานมันทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอยู่แล้วกดดันใช้วิธีนี้เลยครับโอเคไหมหรือทางออกที่3นะครับตัวนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเนี่ยร่วมกันนะครับตั้งผู้ชี้ขาดกับข้อตกลงที่เรียกร้องกันมาว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาเพราะฉะนั้นในเรื่องของ EP ที่7นะครับ EP ที่7เนี่ยวิธีการของมันเนี่ยมีอยู่3วิธีตรงจุดนี้นะครับนี่คือภาพรวมคร่าวๆนะครับภาพรวมคร่าวๆที่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาข้อสอบมันจะถามเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเนี่ยนะครับเนื้อหาระบบของการเปลี่ยนแปลงนะครับในการดำเนินการมีอยู่7 EP ตรงนี้ โอเคไหมซึ่งตรงนี้ติวเตอร์ยังไม่เอามาตราอะไรมาใส่เดี๋ยวจะงงนะครับค่อยๆทำความเข้าใจทีละ step นะครับ step นี้เข้าใจนะมี7 EP แต่ละ EP ต่อเนื่องกันยังไงตามนี้โอเคนะทีนี้ครับ เราจะเริ่มเอาตัวมาตรามาใส่ครับเป็นตัวบทนะครับเราดูนะ7 EP นี้นะครับถ้า EP ที่1ใช่ไหมครับเป็นการยื่นข้อเรียกร้องเป็นหนังสือใช่ไหมครับตรงนี้ทุกคนน่ะให้กลับไปดูนะครับเปิดตัวบทที่มาตรา13กับ15ครับ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะเอามาตรามาใส่แล้วนะถ้าเป็น EP ที่2เป็นเรื่องของการเจรจาข้อเรียกร้องใช่ไหมครับตรงเนี้ยเขาจะเจรจาเรียกร้องภายใน3วันครับนับแต่วันที่ได้รับข้อเรียกร้องซึ่งหากตกลงกันได้นะครับหากตกลงกันได้ก็ไปทำข้อตกลงเป็นหนังสือนะครับตามกระบวนการมาตรา16 18โอเคนะตรงนี้นะครับครับถ้าสมมุติว่าเจรจากันไม่ได้ภายใน3วันหรือตกลงกันไม่ได้นั่นเองครับตรงเนี้ยก็จะเข้าสู่ EP ที่3ของเรานะครับคือเรื่องของข้อพิพาทแรงงานเป็นไปตามหลักของมาตรา21ครับ ค่อยๆไล่ที step นะครับต่อมาครับกระบวนการต่อมานะครับ EP ที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งข้อเรียกร้องต่ออะไรฮะ พนักงานประนอมข้อพิพาทให้ทราบภายใน24ชั่วโมงครับนับแต่เกิดข้อพิพาทแรงงานตามมาตรา21หรือ EP ที่3ของเราโอเคไหมนะครับต่อมานะครับเรื่องถึงพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานใช่ไหม มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ EP 5 คือดำเนินการไกล่เกลี่ยครับนี่ครับไกล่เกลี่ยเพื่อให้ตกลงกันได้ภายใน 5 วันนะครับนับแต่ได้หนังสือแจ้งข้อพิพาทแรงงานตามมาตรา 22 วรรคที่ 1นะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าพ้น 5 วันไปแล้วนะครับก็ยังตกลงกันไม่ได้ตรงนี้ครับก็จะเกิดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้เป็นไปตามหลักของมาตรา 22 วรรคที่ 3 ครับ สุดท้ายเลยตกลงกันไม่ได้ใช่ไหม EP ที่ 7 ครับมาตรการแรงงานสัมพันธ์ใช่ไหมครับก็จะเปิดโอกาสให้แต่ละฝ่ายฝั่งนายจ้างนะครับฝั่งลูกจ้าง ใช้วิธีการกดดันให้อีกฝ่ายยอมรับนะครับมาตรการตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับมีการปิดงาน แล้วก็นัดหยุดงานเพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกนะครับว่าคนที่จะปิดงานคือนายจ้างนัดหยุดงานคือฝั่งลูกจ้างโอเคไหมหรือมีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่ 3 ใน EP ที่ 7 ถูกต้องไหมครับคือทั้งสองฝ่ายคือฝั่งลูกจ้างกับนายจ้างตั้งผู้ชี้ขาดขึ้นมาครับว่าจะตัดสินยังไงตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดนะครับที่อยู่ในมาตรา 22 วรรคที่ 3 นะครับใน EP ที่ 7 เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะไล่ mind mapping นะครับมี 7 EP มี mind mapping เอาตัวบทมาใส่นะครับเข้าใจตรงกันนะทีนี้เรามาเริ่มดูรายละเอียดกันนะครับดูนะ ถ้าเป็นใน EP ที่ 1 ใช่ไหมครับติวเตอร์บอกว่าเป็นเรื่องของการยื่นข้อเรียกร้องตรงจุดนี้เริ่มต้นเลยถูกไหมครับการยื่นข้อเรียกร้องเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงล่ะรูปเรื่องอย่างนี้ครับหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือมาตรา 13 มาตรา 15 ใช่ไหมครับ EP 1 ยื่นข้อเรียกร้องถ้าเราดูตัวบทนะมาตรา 13 วรรค 1เขาบอกว่าการเรียกร้องเนี่ยให้มีกำหนดข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหรือการแก้ไขเนี่ยนะครับ จะต้องทำเป็นหนังสือนี่คือสาระสำคัญของมันให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบถูกไหมครับแล้วในมาตรา 13 วรรคที่ 2 ก็บอกอีกว่าเอาแหละถ้าเป็นกรณีนายจ้างเป็นผู้แจ้งข้อเรียกร้องจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับมาตรา 13 วรรคที่ 3 ในกรณีลูกจ้างเป็นผู้แจ้งข้อเรียกร้องอ้าวจะมีลูกจ้างจำนวนเท่าไหร่ลงชื่ออย่างไรก็ว่ากันไปตรงนี้ท่านไปอ่านขยายความเอาเองรายละเอียดมาตรา 13 วรรค 2 วรรค 3 โอเคไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับการแจ้งข้อเรียกร้องมันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่นายจ้างกับลูกจ้างเท่านั้นมาตรา 15 วรรค 1เขาบอกอย่างนี้ครับว่าสมาคมนายจ้างนะครับ สหภาพแรงงานอาจแจ้งข้อเรียกร้องตามมาตรา 13 ได้นะเห็นไหมครับโดยจำนวนสมาชิกที่เป็นลูกจ้างนะครับจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน5ในกรณีที่เป็นสหภาพแรงงานทีนี้นะครับจากหลักตรงนี้ใน EP 1 แล้วก็มาตรา 13 กับมาตรา 15 เราได้สาระอะไรที่เราต้องเรียนรู้นี่ครับนะฮะ ประเด็นคือคนที่จะมีสิทธิ์ยื่นครับข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับอย่าจำกัดเฉพาะนายจ้างกับลูกจ้างเท่านั้นเราจะเจอตัวละครทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับตามหลักมาตรา 13 กับมาตรา 15 1. นายจ้างครับ 2. สมาคมนายจ้าง 3 ลูกจ้าง 4 สหภาพแรงงานหลายคนก็ยังไม่เข้าใจเอ๊ะ สมาคมนายจ้างคืออะไรนะครับสหภาพแรงงานคืออะไรเอาง่ายๆครับตรงเนี้ยมันมีนิยามบอกไว้อยู่แต่ถ้าจะอธิบายเข้าใจง่ายคือถ้าสมาคมนายจ้างเนี่ยเหมือนเป็นแก๊งของฝั่งนายจ้างครับรวมตัวกันเป็นสมาคมนายจ้างถ้าเป็นสหภาพแรงงานคือแก๊งฝั่งลูกจ้างครับรวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานเพื่อให้มีอำนาจต่อรองนะครับเพราะฉะนั้นการรวมกันเป็นกลุ่มนะครับย่อมดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบถูกต้องไหมทีนี้สรุปใน EP 1 จากหลักมาตรา 13 และ 15 นะครับสิ่งที่คนต้องเข้าใจคือตัวละครครับที่จะยื่นข้อเรียกร้องเป็นหนังสือได้มี4ตัวนี้4กลุ่มนี้นะครับไม่สุภาพโทษทีนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิด EP 1 รายละเอียดสาระสำคัญอยู่เท่านี้ครับใครเป็นผู้ยื่นบ้างล่ะนะครับก็ไปดูเอาหลักของมาตรา 13 แล้วก็มาตรา 15 นะครับทีนี้ถ้าเราต่อเนื่องมานะครับเป็น EP ที่2นะครับ EP 2คือจุดนี้ที่วงกลมคือเรื่องของการเจรจาข้อเรียกร้องถูกไหมครับถ้าเจรจาข้อเรียกร้องตกลงกันได้ Happy Ending นะครับนายลูกจ้างแจ้งข้อเรียกร้องไปนายจ้างบอกโอเคตกลงก็ตกลงกันได้พอตกลงกันได้จะต้องไปทำข้อตกลงเป็นหนังสือครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่มาตรา 18 นะครับให้เราไปดูว่าขั้นตอนเนี่ยนะครับตกลงได้ทำหนังสือได้ต้องทำยังไงต่อนะครับต้องไปจดทะเบียนนะครับต้องไป ยื่นเรื่องต่ออธิบดีอย่างเงี้ยครับผลสุดท้ายแล้วถ้าตกลงกันได้นะจบที่ EP ที่2ครับเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการจ้างนะครับวิ่งมาตรงนี้ โอเคไหมตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยโอเคไหมนี่คือเรื่องของ EP ที่2นะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับ เรื่องของการเจรจาข้อเรียกร้องเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่ที่มาตรา 16 แล้วก็ 18 นะครับลองดูนะมาตรา 16 บอกว่าเนี่ยเมื่อได้รับข้อเรียกร้องแล้วให้ฝ่ายที่รับข้อเรียกร้องแจ้งชื่อตนหรือผู้แทนเป็นหนังสือให้อีกฝ่ายที่แจ้งข้อเรียกร้องทราบโดยมิชักช้าครับแล้วก็ให้เริ่มเจรจากันภายใน3วันนับแต่วันที่ได้รับข้อเรียกร้องนะครับนี่คือมาตรา 16 พอมันมาตรา 18 ใช่ไหมครับก็คือเป็นกรณีตกลงกันได้ครับวรรคหนึ่งเขาบอกว่าถ้านายจ้างสมาคมนายจ้างกับลูกจ้างหรือสหภาพแรงงานตกลงกันได้นะครับตามข้อเรียกร้องมาตรา 13 ได้แล้วนะครับให้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเป็นหนังสือลงลายมือชื่อรายละเอียดก็ไปว่ากันในมาตรา 18 วรรคหนึ่งนะครับตรงนี้ยังไม่พอนะครับการที่ ข้อเรียกร้องตรงนี้มันตกลงกันได้และจะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเนี่ย18 วรรค 2เขากำหนดครับว่าให้นายจ้างครับนำข้อตกลงเกี่ยวสภาพการจ้างตามวรรคหนึ่งคือ18 วรรคหนึ่งเนี่ยที่ตกลงกันได้นะไปจดทะเบียนต่ออธิบดีครับหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายภายใน15วันนับแต่วันนี้ตกลงกันนะครับผลของมันก็จะกลายเป็นข้อตกลงเกี่ยวสภาพการจ้างถ้าอย่างนี้นะจบแบบ Happy Ending EP ที่3ไม่เกิดขึ้นโอเคไหมทีนี้ประเด็นต่อมาครับ เวลามันข้ามจาก EP ที่2มาเป็น EP ที่3เนี่ยครับ EP ที่ 3 คือเรื่องของข้อพิพาทแรงงาน มันคืออะไรล่ะ มันคือขั้นตอนของ EP ที่ 2 ที่มีการเจรจาข้อเรียกร้องกัน แต่มันตกลงกันไม่ได้ครับ ก็จะนำมาสู่ EP ที่ 3 ก็คือเรื่องของข้อพิพาทแรงงาน โอเคไหมที่ในเรื่องของข้อพิพาทแรงงานเนี่ยกระเถิบนิดนึงครับ อยากอธิบายรวมไปเลยว่าพอมันเกิดข้อพิพาทแรงงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าสู่ EP ที่ 4 เลยนะครับ ก็คือครับเจ้าพนักงานประนอมพิพาทนะครับข้อพิพาทแรงงานเนี่ยจะได้รับแจ้งใช่ไหมฝ่ายที่มันข้อพิพาทแรงงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ได้ว่าฝ่ายใดแล้วแต่นะครับ ก็ต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับ ก็เกิดตัวละครหนึ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ EP ที่4นะครับ เพราะฉะนั้น EP ที่ 3 EP ที่ 4 ถ้าเกิดเราเอาตัวบทมาจับใส่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับดูนะ มาตรา 21 นะครับเขาบอกว่าในกรณีที่ไม่มีการเจรจาตามมาตรา 16 ก็คือ 3 วันน่ะหรือเจรจากันแล้วแต่มันดันตกลงกันไม่ได้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เขาจะถือว่ามีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นจำคำนี้ดีๆครับ ข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นนะแล้วเดี๋ยวจะต้องไปเปรียบเทียบกับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ EP 5 ตรงนี้เขาเรียกว่าข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นเฉยๆเฉยๆนะ ให้ฝ่ายแจ้งข้อเรียกร้องแจ้งเป็นหนังสือไปยังพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานทราบครับภายใน 24 ชั่วโมงเลย เห็นไหมนับแต่เวลาที่พ้นกำหนดตามมาตรา 16 นะครับหรือตามเวลาที่ตกลงกันไม่ได้ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่กรณี ตรงนี้ครับแจ้งไปเลย แจ้งไปหาพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะก็จะเป็นเรื่องที่เข้าสู่ EP ที่ 4ถูกไหมครับ ทีนี้นะครับ กระเถิบต่อเนื่องมานะครับ พอแจ้งไปถึงเจ้าพนักงานนะครับแล้วนะครับ เจ้าพนักงานประนอมเนี่ยก็มีหน้าที่สำคัญ ก็คือเรื่องของการดำเนินการไกล่เกลี่ยครับ เป็นเรื่องของ EP ที่ 5 ตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าไกล่เกลี่ยแล้วฝั่งลูกจ้างนายจ้างเขา happy ตกลงกันได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะต้องมาทำข้อตกลงเป็นหนังสือครับ หลักตรงนี้นะ ซึ่งการตกลงกันได้ตรงนี้เนี่ยครับใน EP ที่5เนี่ยเขาอนุโลมเอามาตรา 18 ใน EP ที่ 2 มาใช้ครับ นะเพราะหลักการก็จะเป็นไปแบบเดิมครับ ก็จะต้องมาจดทะเบียนแจ้งต่ออธิบดี สุดท้ายก็จะได้เป็นข้อตกลงเกี่ยวสภาพการจ้าง แบบนี้จบ Happy Ending ครับนะ EP ที่ 6 ไม่เกิดขึ้นนะ EP ที่ 6 ไม่เกิดขึ้นนะ โอเคนะ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราเอาเนื้อหาสาระตัวบทมาใส่ใน EP ที่5นะครับก็จะเป็นเรื่องของมาตรา 22 วรรค1นะครับ 22 วรรคที่ 2 ก็เป็นเรื่องของ EP เรื่องของการอะไรฮะดำเนินการไกล่เกลี่ย ถูกไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ หลักของมันอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานได้รับแจ้งตามมาตรา 21 แล้วนะครับให้พนักงานประนอมเนี่ยนะครับดำเนินการไกล่เกลี่ยครับเพื่อให้ฝ่ายแจ้งข้อเรียกร้องและฝ่ายรับข้อเรียกร้องนะครับตกลงให้ได้ภายใน 5 วัน นับตั้งแต่วันที่พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานได้รับหนังสือแจ้ง ก็ไกล่เกลี่ยไงก็ไกล่เกลี่ยให้จบภายใน 5 วันนะครับทีนี้ 22 วรรค2ครับเขาบอกว่าถ้ามีการตกลงกันได้ภายในระยะเวลาตามวรรค1ก็คือ 5 วันถูกไหมครับให้นำมาตรา 18 มาใช้บังคับโดยอนุโลมอย่างที่อธิบายไปตอนต้นนะครับก็ไปแจ้งต่ออธิบดีไปจดทะเบียนการภายใน 15 วันก็ว่ากันไป สุดท้ายก็จบแบบ Happy Ending นะครับก็ EP ที่ 6 ก็จะไม่เกิดครับ ปัญหาคือแล้ว EP ที่ 6 มันจะเกิดได้ยังไงมันเป็นแบบนี้ครับ EP ที่ 6 มีชื่อว่าข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้การที่จะเข้าสู่ EP ที่ 6 หมายความว่ามันผ่านขั้นตอนของการดำเนินการไกล่เกลี่ยโดยเจ้าพนักงานประนอมแรงงานข้อพิพาทแต่มันตกลงกันไม่ได้ครับไกล่เกลี่ยแล้วไม่ลงตัวครับตรงนี้แหละก็จะเกิดข้อพิพาทแรงงานนะครับที่ตกลงกันไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้สำคัญนะครับจำชื่อให้ได้นะครับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้นะครับพอมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ปั๊บนะครับพอมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ปั๊บต้องอธิบายเชื่อมโยงไปที่ EP ที่ 7 เลยตกลงกันไม่ได้ทำยังไงล่ะนะครับ EP ที่ 7 ก็จะมีมาตรการแรงงานสัมพันธ์ครับนะเอาไว้กดดันแต่ละฝ่ายนะครับฝั่งนายจ้างก็ปิดงานแม่งเลยนะครับฝั่งลูกจ้างก็นัดหยุดงานแม่งเลยกดดันให้แต่ละฝ่ายยอมรับข้อตกลงนะครับที่มีการแจ้งข้อเรียกร้องไปหรือมาตรการแรงงานสัมพันธ์อีกวิธีหนึ่งก็คือการให้นายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเนี่ยนะครับมาร่วมกันตั้งผู้ชี้ขาดครับโอเคไหมนี่คือ EP ที่ 6 ต่อเนื่องกับ EP ที่ 7 นะครับทีนี้นะครับถ้าเราเอาเนื้อหามาใส่ก็จะเป็นเรื่องของมาตรา 22 วรรคที่ 3 ครับ เขาบอกว่าในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้ภายในระยะเวลาตามวรรคหนึ่งก็คือ 5 วัน ให้ถือว่าเป็นข้อพิพาทแรงงานนั้นเนี่ยเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้คำนี้สำคัญท่องให้ได้นะครับในกรณีเช่นว่านี้นายจ้างและลูกจ้างอาจตกลง 1 ตั้งผู้ชี้ขาดตามมาตรา 26 ครับหรือนายจ้างจะปิดงานครับลูกจ้างจะนัดหยุดงานก็ได้ครับการกระทำแบบนี้ไม่ว่าของนายจ้างและลูกจ้างที่ใช้สิทธิ์ปิดงานก็ดีนะครับนัดหยุดงานก็ดีนะฮะมันจะไม่ขัดกับมาตรา 34 ครับมาตรา 34 เป็นเรื่องของการนัดหยุดงานเป็นการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ถ้าได้ดำเนินการตามขั้นตอนครับตาม EP ต่างๆจนถึง EP ที่ 7 แล้วอย่างเงี้ยปิดงานโดยชอบครับนัดหยุดงานโดยชอบครับทั้งนี้ทั้งนั้นมาตรการแรงงานสัมพันธ์จะต้องอยู่ภายใต้ครับมาตรา 23 24 25 และ 36 ครับ ตรงจุดนี้เร็วๆเข้าใจนะครับดังนั้นครับจุดที่อยากจะขยี้ให้ใน EP ที่ 7 คือเรื่องนี้ครับเรื่องของมาตรการแรงงานสัมพันธ์ครับ ข้อสังเกตของมันคือมันมีด้วยกัน3วิธีนะอย่าลืม 1นายจ้างลูกจ้างครับร่วมกันตั้งผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานตามมาตรา 26 รายละเอียดไปดูเอานะครับหรือ2ครับนายจ้างเนี่ยใช้สิทธิปิดงานเลยครับหรือ3ครับลูกจ้างใช้สิทธินัดหยุดงานกัน ตรงนี้นะครับถ้าเกิดการใช้สิทธิปิดงานนัดหยุดงานตรงนี้ดำเนินการมาถูกต้องตามกระบวนการซีรีส์ 7 EP ของเราแล้วมันจะไม่ขัดต่อมาตรา 34 ครับ โอเคไหมตรงนี้คือเนื้อหาสาระครับที่อยากจะบอกเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็หลายคนยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับก็จะได้เตรียมตัวเอาไปดูไปศึกษาแล้วก็ไปท่องตัวบทเพิ่มนะครับย้ำนะครับตัวข้อสอบนะครับจะถามในส่วนเกี่ยวกับกระบวนการใน EP ที่ 1 ถึงที่ 7 แล้วก็จะไปเลือกจิ้มถามเอาครับว่าจะถามตรงจุดไหน ก็จะมีรายละเอียดของมาตราที่เกี่ยวข้องที่ให้ไปแล้ว ตรงจุดนี้นะครับเป็นสาระสำคัญ เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนเข้าใจทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของ mind mapping นะครับเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างครับรวมถึงมาตรการแรงงานสัมพันธ์นะครับทีนี้จุดหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก่อนจะจากกันนะครับว่าความสำคัญนะครับอยากจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นตอนไหนข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้เกิดขึ้นตอนไหนเนี่ยมันจะไปมีผลต่อประเด็นข้อสอบครับเช่นนะครับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา 22 วรรคที่ 3 กับข้อพิพาทแรงงานตามมาตรา 21 นะครับติวเตอร์จะใช้คำว่าเป็นละครคนละตอนกัน เห็นไหมครับถ้าข้อพิพาทแรงงานเฉยๆมันอยู่ใน EP ที่ 3 คนละตอนเลยนะครับนี่ตอนที่ 3 แต่ถ้าเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้มันอยู่ขั้นตอนของ EP ที่ 6 ตรงจุดนี้ถามว่าแล้วมันมีผลยังไงครับมันมีผลต่อการใช้สิทธิตามมาตรการแรงงานสัมพันธ์ครับถูกไหมตรงนี้นะครับดังนั้นนะครับถ้าสมมุตินะเนี่ยตัวอย่างอาจจะเป็นข้อสอบก็ได้นะครับสมมุติว่านะครับมีการยื่นข้อเรียกร้องตาม EP ที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนายจ้างหรือลูกจ้างสหพันธ์สหภาพแรงงานหรือสมาคมนายจ้างก็ดีครับมีขั้นตอนสู่ต่อมาคือการเจรจาข้อเรียกร้อง พอเป็นข้อเรียกร้องเนี่ยเจรจาไม่ลงตัวตกลงกันไม่ได้เขาเรียกว่าข้อพิพาทแรงงาน พอเป็นข้อพิพาทแรงงานตรงนี้ถามว่านายจ้างจะใช้สิทธิปิดงานตรงจุดนี้เลยครับหรือลูกจ้างจะใช้สิทธินัดหยุดงานกดดันนายจ้างตรงจุดนี้เลยทำได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้ครับเพราะการใช้สิทธิปิดงานหรือนัดหยุดงานที่จะทำโดยชอบตามมาตรการแรงงานสัมพันธ์มันต้องเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ใน EP เท่าไหร่ครับ6 เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยความสำคัญของการไล่นะครับสเต็ปขั้นตอนนะครับมันเป็นอย่างเนี้ยนะครับข้อสอบอาจจะหลอกถามเราแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับการที่นายจ้างจะใช้สิทธิ์ปิดงานหรือลูกจ้างจะใช้สิทธิ์นัดหยุดงานแล้วถูกต้องตามกฎหมายตามพรบแรงงานสัมพันธ์เนี่ยมันต้องใช้สิทธิ์ตอนไหนหลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยแล้วมันตกลงกันไม่ได้ครับ เกิดเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ครับถึงจะมาใช้มาตรการแรงงานสัมพันธ์และมาตรการแรงงานสัมพันธ์ใน EP ที่ 7 ครับ โอเคไหมครับเนี่ยครับคือสิ่งที่อยากจะนำมาเสนอนะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยหลายคนเนี่ยอาจจะยังเรียกว่าละเลยครับยังไม่เตรียมตัวอ่านหนังสือในส่วนของกฎหมายพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีแรงงานรัฐธรรมนูญปกครองวันนี้ก็เลย นำเสนอในส่วนของกฎหมายแรงงานนะครับในส่วนของพรบแรงงานสัมพันธ์ให้สำหรับใครครับที่ยังอ่านหนังสือไม่ทันนะครับแล้วอยากมีตัวช่วยนะครับนี่ครับทีมงานติวเตอร์เราโคตรเยอะเลยนะครับมีเป็น10กว่าชีวิตเลยนะครับก็สวยๆแล้วหล่อกันทั้งนั้นนะครับแล้วแต่ละคนก็เก่งๆทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่ละคนก็กำลังเตรียมตัวนั่งฟังคำบรรยายสรุปประเด็นเตรียมตัวก็ขอฝากไว้ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาสงสัยยังไงนะครับเข้ามาใน LINE Open Chat ก็ได้นะครับเรามีทีมงานติวเตอร์คอยตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ มีอะไรสงสัยอยากขออะไรเพิ่มเติมหรือสไลด์ก็ลองติดต่อทีมงานดูนะครับเผื่อเขาจะให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ